ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับสวัสดีเย็นๆครับปุ้ยฮะ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับฮะ รถทำเงินของแท้ครับเออหลังจากส่งรถไถหน้าครับ อ่าทางอำเภอ วังสามหมอครับ อ่ะ ขนเขาครับโอ้ยไฟออกทุกจุดครับนี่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  ไฟท้ายไฟหน้าอ่ะ บรรทุกจริงครับ อ่ามาเบิ่งไฟหนาเบิ่งไฟหนา แอร์เย็นเพลงเพราะครับโอ้ยอ่า น่าจะไม่ขายแล้วครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวรองวดนี้ก่อน <laughs> อ่า โอ้ยของแท้เลยครับนี่นี่ ประหยัดน้ำมันครับนี่ไปกลับประมาณร้อย เที่ยวละร้อยหกสิบสามร้อยก็กิโลพุ่นละ น่าจะสามร้อย น่าจะไม่เกินห้าร้อยครับ พอน้ำมันบกน้ำมันเครื่องอีกเครื่องหนึ่งครับ อ่า แล้วก็มาบรรทุกต่ออีกครับนี่นี่นี่ ขนเขาครับ อ่า โอ้ยไปจอสิไปเก็บงานเก็บสีอยู่ เก็บงานนี่ผมว่าสิงามต้องตุ้งหมดแล้วครับนี่นี่ อ่ะโอเคนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับ อยู่ดีไม่ห้างสุบูสุขคนครับสวัสดีครับอุ้ยพี่บิ๊กเอี่ยมมีมูแล้วประเทศนี้ คันนั้นปีสามเก้าครับคันนี้ปีสี่หนึ่งเอา เดี๋ยวไปจัดคอกกับไลเนอร์ใส่ครับสวัสดีครับ อ่า ได้เขาเจ้าอยู่ประมาณ ยี่สิบถุงครับบรรทุกมาอยู่เลยนี่ โอเคนะครับ